ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนโหลด นี่นะครับ ไอตัวนี่นะครับ นี่แหละนี่นะตอนแรกก็เข้าเหมือนเดิมเลย <coughs> ง่ายๆนะครับ เดี๋ยว ให้ท่านผู้ชม กดนี่กดกดพิมพ์ตามผมนะครับ เดี๋ยวผมว่า L U
ไม่กดกวดหน้าบ้าน
แล้วก็ท่านผู้ชมจะเห็นอันที่สองไหมครับนี่แหละครับ เข้าไปเลย
ไม่กวดนะกวดหน้าบ้านก็สะอาดแล้วไม่ออก
แป๊บหนึ่ง รอแป๊บนะครับนี่นะครับพอได้อย่างนี้แล้วกดคำว่าดาวน์โหลดนะครับกดเข้าไปเลย แล้วก็ รอมัน รอมัน ครับนะครับนะครับนะครับ แป๊บนึงนะครับ ครับมาครับ นี่นะครับพอมันขึ้นตกลงนะกดตกลงไปเลยนะครับ มันก็จะขึ้นคำว่า ดาวน์โหลดใช่ไหมนะ แล้วก็ รอมันนะครับ รอมันไปรอมันไปนะครับ นะครับ เร็วๆสินะครับ มาเคนะซีอันนี้ออกไม่ต้องยุ่งนะครับ นี่นะครับ ก็ เป็น นี่ครับพอมันโหลดเสร็จแล้วใช่ไหมครับกดเข้าไป นะครับก็มันจะมีการตั้งค่ากดคำว่าแหล่งที่ไม่รู้จักมาตกลงนะครับ กดปึ๊บนี่นะครับมันก็จะติดตั้งให้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วใช่ไหมครับ บ๊ายบายขอกราบสวัสดีเท่านี้นะครับ